ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางช่วงนี้ก็ บ่ใครส่งมาดูทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็มีธุระทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ อาจารย์ส่งมาให้ก็ค่อยลงบ่ส่งมาก็บ่ได้ลง นะครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ส่งมาให้ ครับที่มาฝากพี่ฝากน้อง นำกันเนาะพี่น้อง ครับนี่คือมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบแปดเมษายนหกแปดลาวพัฒนาออก สองหกห้า หนึ่งหนึ่งหก ครับเลขล่างก็ออกห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มก็บ่มีแนว บ่ได้ลงงวดก่อนงวดที่ผ่านมาบนบ่ได้ส่งมา ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันส่งมาให้ตัวใดนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นมั่วๆเนาะพี่น้อง ครับวันนี้ส่วนบนล่าง ครับบนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง เจ็ดแปดเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ชุดวินนะพี่น้องเด้อบานี้ส่วนจับคู่นะครับ เน้นๆพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ กันได้พี่น้องเด้อ กัน เจ็ดสอง แปดสอง ก็จับแล้วก็เต็มๆแล้วพี่น้องเก้าชุดแม่นบ่พี่น้อง เก้าชุดเก้าหางเนาะครับเนาะ ตัวกันนี่สำคัญเลยพี่น้องเด้อ นะครับ <laughs> ตัวกันเจ็ดสองแปดสองเก้าสองนี่แหละสำคัญอยู่นี่ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เขาขอให้ปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งพี่น้อง จะเอามาส่งมาให้ ครับลาวพัฒนา ยี่สิบเอ็ดทับสี่ทับหกแปดนะพี่น้องบนล่างรูดศูนย์กับหนึ่ง ครับชุดวินเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองวิน เน้นพี่น้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง กันเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง คนริมทางนะพี่น้องชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้เขาขอให้ปังปัง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม